ชงชาร้อนไว้ทีไรกว่าจะดื่มหมดกลายเป็นชาเย็นทุกที ช่วงนี้อยากจะดื่มชาร้อน แต่ปัญหาก็คือชงตั้งไว้แป๊บเดียว ดื่มยังไม่ทันหมดเลยเย็นซะก่อน ก็เลยไปได้กากรองชาตัวนี้มา สีดำด้านสวยมาก ด้านล่างมีซิลิโคนกันลื่น ตรงปากกาเป็นรูปตัว วี ช่วยให้รินน้ำได้ดีไม่หกเลอะเทอะ มีไส้กรองสำหรับชงชา ตรงฝามีซิลิโคนกันน้ำหกด้วย ตัวกาเป็นสแตนเลสเกรด สามหนึ่งหก เมย์ไปอ่านเจอว่าการดื่มชาร้อนดีต่อสุขภาพ และการดื่มแต่ละช่วงเวลาก็จะให้ประโยชน์ที่ต่างกัน ก็จะชงชาไว้ในตอนเช้า แล้วก็ดื่มระหว่างวันวันละ สองสาม แก้ว แต่ปัญหาก็คือชงไว้แล้วมันเย็นไวมาก ก็นั่นแหละก็เลยได้กาตัวนี้มา เขาบอกว่าสามารถเก็บความร้อนได้นาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย ด้านนอกกันร้อนนะทุกคนจับได้ น้ำไม่หกด้วยนะ คือถ้าเราจะรินชาก็ต้องกดตรงเนี้ยน้ำชาถึงจะออกมา กรองชาได้ค่อนข้างละเอียดเลยไม่มีเศษใบชาออกมาเลยนะ ชาที่ได้ก็มีกลิ่นหอมได้รสชาติของใบชามากขึ้น เมย์ก็แช่ใบชาไว้ในกาแบบนั้นเลย เก็บความร้อนได้นาน วัสดุคุณภาพดีราคาไม่แพง ใครอยากตามลองกดเข้าไปอ่านรีวิวก่อนก็ได้ ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า